คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวเด้อ ฉันเป็นคนโคราช อาชีพของฉันคือ ขายขนมฟักบัวจิ๋วกาบ้าบิน ฉันก็จะชอบทอดขนมฟักบัวจิ๋วเพราะว่าฉันชอบสีเขียว เออ นี่ส่วนมะพร้าว แฟนก็จะเป็นคนทำขนมบ้าบิน แป้งขนมฟักบัวจิ๋วก็จะผสมเสร็จแล้วก็จะไปทอดที่ตลาดเลยไม่ยุ่งยาก ส่วนบ้าบินแป้งก็ผสมไว้แล้ว แต่ว่าเนื้อมะพร้าวเราจะต้องมาขูดเองนี่นะ ฉันสองคนกับแฟน แฟนจะทำบ้าบิน ฉันทำฟักบัวจิ๋วนี่นะ มะพร้าวก็จะมาช่วยกันขูดช่วงเย็นๆ เพราะว่าตอนเช้าเสาร์อาทิตย์จะไปแต่เช้า ไม่มีเวลาขูด แล้วก็ต้องเตรียมมะพร้าว เนื้อมะพร้าวจะให้เออแม่ค้ามะพร้าวนะเลือกให้แบบนี้ แล้วเขาก็จะปอกมาแบบนี้เนาะ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เผื่อแบบอยากสนใจ อยากขายบ้าบินกับขนมฟักบัวจิ๋วเนี่ยนะ